ครับวันนี้ก็จะมา อัดคลิปก่อนส่งงานนะครับ วันนี้ก็จะมาทำวิดีโอการต่อ สายลำโพงต่างๆสายสัญญาณต่างๆนะครับให้ลูกค้าชมพอดีลูกค้ามือใหม่นะครับ ยังต่อไม่เป็นนะครับ นี่ก็จะเป็น Power รุ่น เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อันนี้ผมจะทำซีกนี้ครับกลางแหลมนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับซับเบสนะครับใช้ปรี่ครอสหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีต่อใช้งานกันครับ เริ่มจากสายลำโพงก่อนนะครับอันนี้ จะเป็นสายลำโพงเสียงแหลมนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นสายลำโพงเสียงกลาง เราก็มาต่อเข้าฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือต่อแบบ เล่นสองทางนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมต้องหยุดวิดีโอนะครับเนื่องจากไม่มีคนจับกล้องให้นะครับ อันนี้เป็นเสียงแหลมนะครับทีนี้แล้วก็แบบอันนี้เป็น เสียงกลาง เรามาต่อรวมกันได้นะครับตัวนี้ ในกรณีที่เล่นสองทางนะครับ แล้วฝั่งนี้จะเป็นซับเบส ถ้าเรามี speakon แบบนี้เราก็เสียบตรงนี้นะครับ ถ้ามีสายแบบนี้ก็เสียบ หมุนนี้ได้นะครับและที่นี่มา สายสัญญาณแล้วนะครับ อันนี้ซับเบสนะครับ มีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้นะครับมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็มาเสียบเข้า เนี่ยครับ ช่องโลของคอร์สนะครับเราจะเสียบ บนก็ได้ล่างก็ได้นะครับ แอล อาร์ ได้หมดนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ กลางแหลมนะครับ ก็เสียบเหมือนกันนะครับ ถ้าเล่นสองทางเนี่ยเสียบเฉพาะช่องช่องมิดนะครับ แหลมปล่อยไว้นะครับ มันจะปรับแหลมได้อัตโนมัตินะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับเสียบบนเสียบล่างได้หมดนะครับ ส่วนอันนี้ก็ปล่อยไว้นะครับ เราไม่ได้ต่อ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณเครื่องเล่นจากโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เข้าอันนี้ก็ได้ ซี ดี ซี ดี ก็ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ทีนี้เราเราต่อครบแล้วนะครับ ลำโพงซับเบสเนี่ยครับถ้าเกิดเรามีลำโพงอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นซับเบสสองเส้นเราก็มาเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะลิงก์หลังตู้ก็ได้นะครับ ต่อครบแล้วเราก็มาเปิดเครื่องลองเลยครับ อันนี้เป็นชุดเนี้ย เป็นปี ชุดปีโทนเนี่ยครับ ต้องเร่งไว้เยอะนะครับ ปุ่ม master เนี่ยครับ เร่งดูไฟมันวิ่งนะครับ ถ้าไฟวิ่งก็แสดงว่าสัญญาณเข้าปกติแล้ว เราก็เร่งเสียงแหลม อ่า ยังไม่ได้เร่ง power อันนี้จะเป็นเสียงแหลมนะ กลางแหลมฝั่งนี้ เนี่ยครับ แหลมก็ถ้าเราชอบหยาบก็ปรับขึ้น มันจะเป็นเสียงกลางละ นี่เป็น sub bass ถ้าเราชอบ เบสแข็งเราก็ลดตรงนี้เอานะครับ ถ้าชอบนุ่มก็ ถ้าชอบแข็งเนี่ยลดลดสองปุ่มนี้เอานะครับ เนี่ยมันจะเป็นแนวแข็งละ ถ้าเอาขึ้นจะเป็นนุ่ม แค่นี้เองนะครับ วิธีต่อแบบสองทางนะครับ ถ้าเรามี power สามตัวก็ต่อครบเลยครับ เบสอันนี้ เสียงแหลม อันนี้เสียงกลาง แอล อาร์ เสียง sub bass แอล อาร์ นะครับ ในกรณีแบบสองทางก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ แบบ power ตัวเดียวนะ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับ